สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับ เดินทางมาถึงวันอังคารที่ 27 เมษายน 2564 นะครับ คืนนี้มีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ซึ่งมี 1 คู่นะครับ เป็นรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับ เรอัลมาดริดเจอกับเชลซีนะครับ เล่นที่บ้านของมาดริดก่อนนะครับ จะเริ่มคิกออฟกันตอนเวลาตี 2นะ คืนนี้สำหรับใครที่เป็นคอบอลยุโรปได้นอนดึกนะครับ ถือว่าเป็นคู่สำคัญด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ถ้าตามโปรแกรมตามตารางที่เราเห็นนะครับ ก็จะมีเกมลีกรองนะฮะอย่าง แชมเปี้ยนชิพอังกฤษด้วยนะครับ1คู่นะตอนตี 1ครับเบรนท์ฟอร์ดกับ รอตเทอร์แฮมนะครับ แล้วก็มีลีกวันอังกฤษ ลีกทัวอังกฤษก็มีนะครับ ฟุตบอลโปรตุเกสมีครับ นะครับ แล้วก็ เซเรียบีของอิตาลีก็มีเหมือนกันนะครับโอ้เอมโปลีกับคีเอโวนี่จริงๆนี่เป็น2ทีมที่แบบชื่อโคตรคุ้นหูเลยนะ ซึ่งแม้ถ้าใครถนัดลีกรองๆเนี่ยก็น่าลุ้นน่าเชียร์กันเยอะนะครับ แล้วก็แถบอเมริกาใต้ก็มีครับฟุตบอลบราซิลนะครับโคปาลิเบอร์ตาโดเลสนะครับก็มีโปรแกรมแข่งขันด้วย นะครับอ่ะฟุตบอลให้ได้ลุ้นให้ได้ติดตามกันพอสมควร แต่ว่าทีนี้นะครับผมว่าโฟกัสหลักๆนะสำหรับคืนนี้มันก็คงหนีไป รายการอื่นไม่ได้ฮะแต่มันก็ต้องเป็นเกมคู่นี้แหละครับเรอัลมาดริดเจอกับเชลซีนะครับเกมรอบรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดแรกนะครับย้ำอีกครั้งว่าเป็นนัดแรกนะครับมาดริดเล่นในบ้านก่อน แฮนดิแคปที่เปิดออกมาเดี๋ยวมาเช็คกันนิดนึงแล้วกันนะครับทั้งแฮนดิแคปแล้วก็ rate การจ่ายด้วย มาดริดเนี่ยเล่นในบ้านก็ rate เปิดมาเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับก็มีเหนือกว่าที่ rate ต่อปอนะหรือว่าต่อเสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็ rate ต่อครึ่งลูกบังคับชนะแล้วก็ rate ราคาเสมอ นะมี3 rate นะครับที่เปิดออกมานะครับให้ได้เลือกเชียร์กันนะครับ อย่างใน rate ที่มาดริดต่อปอเนี่ย จ่ายฝั่งมาดริดอยู่ที่ลบ 0.96 ตัวแดงนะครับ ก็ได้เต็มนะครับถ้าเชียร์ที่ rate เนี้ย ส่วนถ้าเชลซีนะครับจ่ายที่ 0.91 นะครับ ในขณะที่ rate ที่มาดริดบังคับชนะนะครับก็คือต่อครึ่งลูกนะฮะจ่ายดีเหมือนกันนะครับจ่ายลบ 0.73 ตัวแดงนะครับ จ่ายเต็มนะฮะส่วนฝั่งเชลซีจ่ายที่ 0.68 ในขณะที่ rate ราคาเสมอนะครับนะฮะแฮนดิแคปที่เปิดมาราคาเสมอเนี่ยฝั่งมาดริดนะครับถ้าเชียร์เนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ 0.66 นะครับส่วนเชลซีจะจ่ายอยู่ที่ลบ 0.71 ตัวแดงนะครับผมว่า rate นี้มันเปิดเพื่อจะให้เป็นแฟนเชลซีมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดจะเป็นแฟนมาดริดที่เชียร์มาดริดในคืนนี้ผมว่าไปที่ rate ต่อปอหรือว่าต่อครึ่งลูกซึ่งมันจ่ายดีกว่าผมว่าน่าจะไปทางนั้นนะง่ายกว่าอยู่แล้วนะฮะได้เต็มด้วยนะครับแล้วยังไงก็ต้องเชียร์เอาบังคับชนะอยู่แล้วนะครับ ส่วน สกอร์ยิงมากยิงน้อยนะสกอร์รวมสูงต่ำเกมนี้มีอยู่3 rate ที่เปิดให้ได้ลุ้นนะครับในการเชียร์สกอร์สูงนะครับก็มี2ลูกควบ2ลูกครึ่งอันนี้ก็ต้องมี3ลูกนะรวมกันแล้วก็มี2ลูก2ลูกถ้ายิงรวมกัน2ลูกก็เชียร์ฟรีไปนะถ้ายิง3ลูกก็ได้เฮนะครับแล้วก็มามี2ลูกครึ่งอันนี้ก็บังคับ3ลูกก็คือบังคับให้มี3ลูกแต่ว่าจ่ายดีนะครับจ่ายลบ 0.75 ตัวแดงนะครับแต่ทีเนี้ยไอ้สกอร์ยิงสูงยิงมากยิงน้อยเนี่ยนะ มันก็ต้องระวังเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมนัดแรกนะครับถ้าเกิดว่าแผลแรกมันไม่มาเนี่ยผมว่ากลัวว่าจะติดชึ่งกันแล้วก็อาจจะแบบระวังตัวกันซะเยอะนะครับ อ่ะทีนี้มาดู90นาทีหน่อยนะครับมาดริดถ้าเชียร์ฝั่งของเจ้าบ้านเรอัลมาดริดนะครับจ่ายที่ 2.34 ถ้าเชียร์เชลซีจ่าย 3.10 แล้วก็เชียร์เสมอจ่าย 3.10 เช่นเดียวกันนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นสกอร์ผลการแข่งขันรวมนะครับเลขคี่เลขคู่จบเลขคี่จ่าย 0.91 จบเลขคู่จ่ายลบ 0.99 ตัวแดงครับ ส่วนตรงนี้นะครับทุกคนจะเป็นในครึ่งแรกแล้วนะครับครึ่งแรกก็เปิดมาเหมือนกันนะครับแฮนดิแคปมีอยู่2 rate ด้วยกันก็คือ rate ราคาเสมอแล้วก็ rate อยู่ที่มาดริดต่อปอนะครับต่อเสมอครบครึ่งนะครับนี่คือ rate ที่จะเกิดขึ้นในครึ่งแรกส่วนตรงนี้ก็เป็น rate จ่ายนะครับอย่างมาดริดต่อปอเนี่ย เดี๋ยวดูฝั่ง rate ราคาเสมอก่อนแล้วกันนะถ้าเชียร์มาดริดในจ่าย 0.67 ถ้าเชียร์เชลซีจ่ายลบ 0.75 ตัวแดงแต่ว่าถ้าเป็นฝั่งมาดริดต่อปอเนี่ย จะจ่ายฝั่งมาดริดอยู่ที่ลบ 0.72 ตัวแดงนะครับทุกคนส่วนเชลซีจ่ายที่ 0.64 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นสกอร์สูงต่ำสกอร์สูงต่ำที่เปิดมาในครึ่งแรกนะครับก็จะมีครึ่งควบลูกแล้วก็1ลูกมีอยู่2 rate 2 rate 2แฮนดิแคปที่เปิดออกมาส่วนตรงนี้ก็เป็น rate การจ่ายนะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันไปอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้หน่อยนะครับในครึ่งแรกถ้าเชียร์มาดริดชนะเนี่ยจ่าย 2.94 ถ้าเชียร์เชลซีจ่าย 4.09 แล้วก็มุมเสมอนะครับถ้าเชียร์เนี่ยจะจ่าย 1.94 แต่ว่าอันนี้คือครึ่งแรกนะฮะนับเฉพาะแค่45นาทีแรกนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับมาดูตรงนี้หน่อยนะครับมาดู ผลงานในภาพรวมกันนิดนึงนะฮะเช็คฟอร์มกันหน่อย ถ้าเป็นในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมาดริดผ่านลิเวอร์พูลมานะครับคือพวกเขาเนี่ยชนะในบ้านก่อน 3-1 แล้วก็ไปเสมอที่แอนฟิลด์ 0-0 ส่วนเชลซีนะครับพวกเขาเนี่ยก็ผ่านปอร์โต้มาคือเกมแรกไปชนะได้ 2-0 นะแต่ว่าเกมที่2เล่นมาเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ 0-1 แต่ว่าก็ พอสกอร์รวมก็ยังได้เข้ารอบนะครับ ส่วนฟอร์มในล่าสุดนะครับมาดริดเนี่ยเสมอกับเบติสมา 0-0 ก็น่าจะกระทบเรื่องของการลุ้นแชมป์ลาลิก้าเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีผลนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยใน5เกมหลังนะครับมีชนะ2ก็คือชนะกาดิสแล้วก็ชนะบาร์เซโลนา นะครับแต่ว่าในแชมเปี้ยนลีกอย่างที่บอกล่าสุดเสมอลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็มีเสมอเกตาเฟ่นะฮะแล้วก็ล่าสุดเสมอเบติส คือเกมรับเนี่ยยังพอไว้ใจได้แต่ว่าเกมรุกก็อาจจะดูแบบฝืดๆเคืองๆอยู่ในช่วงนี้นะครับ ส่วนฝั่งของเชลซีนะครับ เชลซีเกมล่าสุดถือว่ากลับมา เรียกความเชื่อมั่นแล้วนะครับบุกไปชนะเวสต์แฮม 1-0 แล้วก็เป็นเกมสำคัญด้วยเพราะว่ามันเป็นเกม ที่ ชี้ทิศทางของการลุ้น top 4นะครับเจอกับทีมลุ้นในพื้นที่เดียวกันนะครับแล้วก็ติโมแวร์เนอร์ยิงประตูชัยด้วยผมว่า คงมั่นใจมากขึ้น เรื่อยๆอ่ะสำหรับติโมแวร์เนอร์นะครับเพราะว่าเพิ่งจะยิงประตูได้ แต่ว่าถ้าพูดถึงภาพรวม5เกมนะเชลซีมีชนะ3แล้วก็มีแพ้1แพ้คือแพ้ปอร์โต้แหละแต่ว่าก็ยังได้เข้ารอบรองนะครับแล้วก็มีเสมอไบรตันนะฮะเอาจริงๆฟอร์มช่วงหลังๆก็อาจจะมีแบบว่ามีหลุด แบบสะดุดบ้างนะสำหรับเชลซี ส่วน head to head การเจอกันนิดนึงคู่นี้ เจอกันล่าสุดเป็นเกม ฟุตบอลแบบช่วง pre-season นะครับฟุตบอลอุ่นเครื่องนะฮะไม่ได้ เป็นแมตช์อย่างเป็นทางการนะในศึก ICC นะครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2016 นะฮะแล้วก็ย้อนไปนู่น 2013 นะครับซึ่งเป็นมาดริดที่ชนะ 3-2 นะครับแล้วก็ 3-1 แต่ว่ามันก็เป็นช่วง pre-season เนาะมันก็คงวัดอะไรมากไม่ได้นะคือคู่นี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับสำหรับ มาดริดกับเชลซีนะครับอ่ะทีนี้นะครับมาดูจากแฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมเห็น rate มันขยับนิดนึงนะฮะก็คือ rate จ่ายนะครับมาเป็นลบ 0.98 ตัวแดงแล้วนะสำหรับมาดริดนะครับ ผมว่าเกมนี้มาดริดเล่นในบ้านนะแล้วก็จาก rate ที่เปิดมาเนี่ยก็ ยังสามารถที่จะเชียร์มาดริดได้นะครับผมว่าน่าจะเบียดชนะเชลซีได้นะครับเกมรุกแม้ว่าช่วงหลังอาจจะฝืดเคืองแต่ว่าเกมเนี้ยพวกเขาคงต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับอย่างน้อยๆนะครับก็ต้องกุมความได้เปรียบให้ได้ก่อนเพราะว่าการเล่นในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมว่าอย่างแฮนดิแคปทั้ง rate ต่อปอนะครับก็จ่ายดีนะครับ rate ราคาเสมอก็จ่ายดีเหมือนกันนะครับก็น่าลุ้นน่าเชียร์เพราะว่ามาดริดดีพอที่จะเบียดชนะเชลซีได้ในเกมนี้แล้วก็กุมความได้เปรียบได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นครับทีเด็ดบวก10สำหรับค่ำคืนนี้ให้เลือกเชียร์ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับ และอย่าลืมนะครับทุกคน ลังเลมีแต่สูญเสียกลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ